เจ้ายิ่งโดนยิงทะลุไส้แตกเพราะอะไรหลวงพ่อเงียบไปในทันทีไม่ใช่เงียบในลักษณะจนแต่เป็นการตรวจสอบบางอย่างโดยวิธีของท่านสักพักท่านก็พูดเย็นๆขึ้นว่าเพราะเพื่อนคุณไปเปิดประตูทองอีกตัวอย่างคือเขาไปดื่มสุราในร้านอาหารแห่งหนึ่งพบกับคู่อริที่ไม่ชอบหน้ากันเลยเกิดตะลุมบอลขึ้นเขามีกันสองคนแต่พวกนั้นมีเกือบ10ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ถอยวาดลวดลายจนนักเลงมวยหมู่ตั้งตัวไม่ติด1 ใน 10นั่นก็เลยชักปืนขึ้นมาแล้วกระโดดเข้าล็อกคอหนุ่มยอดเอาปืนกดขมับแล้วลั่นไกทันทีเล่าถึงตอนนี้หลวงพ่อทำมือทำไม้ประกอบพลางว่ามันยิงดังแตบแตบแตบ3 นัดแต่ไม่ออกข้างหนุ่มยิ่งเห็นคู่อริเอาปืนจ่อหัวเพื่อนก็เข้าใจว่าข้างหนุ่มยิ่งเห็นคู่อริเอาปืนจ่อหัวเพื่อนก็เข้าใจว่าขู่ให้กลัวเท่านั้นจึงร้องตะโกนออกไปว่าแม่แน่จริงมึงอย่าใช้ปืนสิวะไอ้คนยิงฉุนกึกใจกะจะฆ่าอยู่แล้วไม่ใช่แค่ขู่เลยเบนกระบอกปืนไปที่คนปากเก่งแล้วลั่นไกปังแม่นยังกับจับไปวางกระสุนทะลุท้องทันทีหนุ่มยิ่งถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้นคู่อาฆาตเห็นท่าไม่ดีเลยเพ่นตะโพงกันไปหมดทั้งสองจึงมีเรื่องมาต่อว่าหลวงพ่อด้วยประการฉะนี้ก็เหรียญรุ่นเดียวกันรับพร้อมกันอันหนึ่งยิงออกอันหนึ่งไม่ออกทำไมจะไม่แปลกใจเดชะบุญว่าหลวงพ่อมีจิตรู้ที่แจ่มใสท่านจึงทราบความเป็นมาเป็นไปของคนทั้งสองแล้วตอบเคลียร์ให้เข้าใจหาไม่แล้วหลวงพ่อคงถูกให้ร้ายว่าไม่เก่งจริงได้โอกาสผมจึงเรียนถามว่าแสดงว่าพระของหลวงพ่อห้ามคนแขวนด่าพ่อด่าแม่ใช่ไหมครับ ท่านตอบว่าไม่ใช่แต่ของหลวงพ่อดอกของใครก็ห้ามเหมือนกันเพราะพระสงฆ์เวลาปลุกเสกพระท่านก็เชิญคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์มาเหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อไปลบหลู่คุณของท่านเหล่านั้นมันก็เท่ากับเราลบหลู่ครูบาอาจารย์ของเราด้วยอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อนบางคนแขวนเหรียญหลวงปู่แช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตเข้าสถานบริการกลับออกมาเหลือแต่ตลับเหรียญข้างในหายจ้อยสร้อยก็อยู่กับคอตลับก็ไม่ได้เปิดพระไปได้อย่างไร อีกคนใส่ตะกรุดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเกิดหักโป้งเป็นสองท่อนทันทีที่ใต้ชั้นสองของที่อย่างว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่คนใส่พระเครื่องต้องฟังข้อห้ามที่สำคัญครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันเลยถ้าใส่พระอย่าหาทำ
เนื้อหาดังต่อไปนี้ ให้คำบรรยายโดยปัญญาประดิษฐ์ 100% อาจมีการอ่านออกเสียงแบ่งวรรคตอนผิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ ผมเองได้มีโอกาสได้เข้าไปอ่านบทความหนึ่งเพราะอยากรู้ว่าเราแขวนพระต้องปฏิบัติตัวยังไงเพราะส่วนตัวผมเองเมื่อจะแขวนพระจะอาราธนาศีลห้าก่อนเสมอเสมอได้อ่านแล้วอึ้งอึ้งเสียวเสียวเลยเอามาเป็นบทความเสริมความรู้ให้เพื่อนๆพี่ๆในบอร์ดครับข่าวคนที่ถูกยิงถูกแทงถูกตีจนตายทั้งที่มีพระเต็มคอตะกรุดเต็มเอวพบเห็นได้ดาดดื่นบ่อยครั้งเป็นเหตุให้คนที่มีศรัทธาในของขลังเริ่มคลอนแคลนที่ไม่ศรัทธาอยู่แล้วก็หยิบยกมาโจมตีว่า ไม่เห็น วิเศษ ดังคำคุย เป็นเพราะอะไร จะมีสักกี่คนที่คิดเจาะลึกลงไปถึงเบื้องหลังของสาเหตุว่าทำไมวัตถุมงคลเหล่านั้นจึงไร้ประสิทธิภาพ คิดแบบตื้นๆ ก็ต้องว่าของขลังเหล่านั้น ไม่ขลังจริงคิดให้ลึกไปอีกหน่อย ก็ต้องว่าของนั้น เคยขลัง แต่ต้องมาเสื่อม เพราะใครคนนั้นเอง คิดแบบลึกสุดใจก็ว่า กรรม หลวงพ่อพุธ ฐานิโยวัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมา เคยเล่าให้ผมฟังว่า ท่านมีลูกศิษย์ผู้ชายอยู่สองคนสมมุตินามว่า ยอด กับ ยิ่ง ทั้งสองเป็นคนใจถึงเข้าทำนอง ใจนักเลง ไม่ใช่อันธพาล เขาสองคนนับถึงหลวงพ่อพุธมาก เคยมาขอพระจากท่านท่านก็ให้เหรียญรุ่นดีเซราง ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นสองในชีวิตท่าน แต่เป็นรุ่นแรกขณะที่มาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสาลวัน แก่เขาไปคนละเหรียญ เขาก็แขวนคอทันที แขวนไม่นานยอดก็ประคองยิ่งมาต่อว่า หลวงพ่อเป็นการใหญ่ว่า พระรุ่นเดียวกัน รับพร้อมกัน แต่ทำไมไม่ขลังเลย เจ้ายิ่งโดนยิงทะลุไส้แตก เพราะอะไรหลวงพ่อเงียบไปในทันทีไม่ใช่เงียบในลักษณะ จน แต่เป็นการตรวจสอบบางอย่าง โดยวิธีของท่านสักพัก ท่านก็พูดเย็นๆขึ้นว่า เพราะเพื่อนคุณไปเปิดประตูทอง สองคนนั้นงงอะไรคือประตูทอง ท่านเฉลยต่อ ก็คุณ ชี้ไปที่คนยิง ไปด่าแม่เขาเข้านะ สินั่นละเปิดประตูทอง สองหนุ่มก็กระจ่างใจ ในบัดดล จึงขอขมาหลวงพ่อแล้วเล่าถวายว่า เขาไปดื่มสุราในร้านอาหารแห่งหนึ่ง พบกับคู่อริที่ไม่ชอบหน้ากันเลย เกิดตะลุมบอนขึ้น เขามีกันสองคน แต่พวกนั้นมีเกือบ10ถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่ถอยวาดลวดลาย จนนักเลงมวยหมู่ตั้งตัวไม่ติด1 ใน 10นั่นก็เลยชักปืนขึ้นมาแล้ว กระโดดเข้าล็อกคอหนุ่มยอด เอาปืนกดขมับแล้วลั่นไกทันที เล่าถึงตอนนี้หลวงพ่อทำมือทำไม้ประกอบ พลางว่ามันยิงดัง แตบแตบแตบสามนัด แต่ไม่ออก ข้างหนุ่มยิ่งเห็นคู่อริเอาปืนจ่อหัวเพื่อน ก็เข้าใจว่า ข้างหนุ่มยิ่งเห็นคู่อริเอาปืนจ่อหัวเพื่อน ก็เข้าใจว่า ขู่ให้กลัวเท่านั้น จึงร้องตะโกนออกไปว่า แม่ แน่จริงมึงอย่าใช้ปืนสิวะ ไอ้คนยิงฉุนกึก ใจกะจะฆ่าอยู่แล้วไม่ใช่แค่ขู่ เลยเบนกระบอกปืนไปที่คนปากเก่งแล้วลั่นไก ปัง แม่นยังกับจับไปวางกระสุนทะลุท้องทันทีหนุ่มยิ่งถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้น คู่อาฆาตเห็นท่าไม่ดีเลย เผ่นตะโพงกันไปหมดทั้งสอง จึงมีเรื่องมาต่อว่า หลวงพ่อด้วยประการฉะนี้ ก็เหรียญรุ่นเดียวกัน รับพร้อมกัน อันหนึ่งยิงออกอันหนึ่งไม่ออก ทำไมจะไม่แปลกใจ เดชะบุญว่าหลวงพ่อมี จิตรู้ที่แจ่มใสท่านจึงทราบความเป็นมาเป็นไปของคนทั้งสอง แล้วตอบ เคลียร์ให้เข้าใจหาไม่แล้ว หลวงพ่อคงถูกให้ร้ายว่าไม่เก่งจริง ได้โอกาสผมจึงเรียนถามว่า แสดงว่าพระของหลวงพ่อห้ามคนแขวนด่าพ่อด่าแม่ใช่ไหมครับ ท่านตอบว่าไม่ใช่ แต่ของหลวงพ่อดอกของใครก็ห้ามเหมือนกัน เพราะพระสงฆ์เวลาปลุกเสกพระท่านก็เชิญคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์มาเหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อไปลบหลู่คุณของท่านเหล่านั้น มันก็เท่ากับเราลบหลู่ครูบาอาจารย์ของเราด้วย สรุปว่าพระของหลวงพ่อห้ามอะไรบ้างครับ ท่านยิ้มแล้วว่า พระของหลวงพ่อห้ามคนแขวนลบหลู่บุพการี คือพ่อแม่ของตัวเอง และคนอื่นห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์ของคนอื่น ถ้าทำได้อย่างนี้ พระนั้นขลังจริง อาจือ คุณเพียรวิทย์จารุสถิติ เคยเล่าให้ผมฟังว่า คนแขวนพระหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่ตั้ง3องค์ แต่ถูกยิงตายประดาสิทธิ์มาซักไซเอากับหลวงปู่ถึงกุฏิ เพราะพระที่แขวนก็แท้ แต่ถูกยิงเข้า หมายความว่าอย่างไรเรื่องนี้ มันสั่นประสาท คนเป็นที่ยังแขวนพระท่านเสียจริง จึงต้องถาม ทำไมเป็นอย่างนั้น ท่านเงียบไปอึดใจก่อนตอบว่า พ่อแม่มันยังไม่เอาจะให้พระเอามันได้อย่างไร สืบไปสืบมาได้ความว่า เขาคนนั้นเป็นคนขี้เหล้าขี้พนันเมื่อขอเงินพ่อแม่ไม่ได้ ก็ประเคนให้ด้วยแข้ง เขาไม่เอาพ่อเอาแม่จริงๆ นี่ถ้าหลวงปู่ไม่แจ่มแจ้งในเชิงฌานต้องจนแต้มอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นเป็นเรื่องที่สองพระเถระต่างวัยต่างยุคสมัย บอกเล่าได้ตรงกัน แสดงถึงข้อห้ามอย่างชัดเจนว่า พ่อแม่เป็นของสูง จะนำมาพูดจับจ้วงล่วงเกินไม่ได้เลย มิฉะนั้นจะมีผลดังที่เล่ามา รุ่นน้องของผมคนหนึ่งชื่อ จุมาขอพระหลวงปู่ทิมอิสริโกจากผม เพราะรู้ว่าผมมีเยอะผมก็ให้เหรียญห่วงเชื่อม8รอบไป เขาก็รีบนำไปเลี่ยมพลาสติกแขวนคอ วันหนึ่งเกิดอยากเที่ยวที่แบบนั้น ประสาหนุ่มน้อย ก็ชวนน้องชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งในตัวเมืองชลบุรี ด้วยความที่ผมย้ำข้อห้ามสากลสำหรับพระทุกชนิดว่า 1. ห้ามด่าแม่ 2. ห้ามเป็นชู้ลูกเมียเขา 3. ห้ามใส่พระเข้าสถานบริการทางเพศ หรือใส่มีเพศสัมพันธ์เด็ดขาด ถ้าฝ่าฝืนพระต้องเสื่อมแบบถาวรอย่างไม่ต้องสงสัยหนุ่มจุก็ได้คิดก่อนจะเข้าไปเลยถอดพระออกจากคอ ไปสวมให้น้องชาย นาม โจ ไว้แทน และกำชับว่าให้คอยอยู่นอกรั้วนี้ ห้ามเข้าไปเด็ดขาดพี่จะเข้าไปคุยกับเพื่อนเดี๋ยวออกมา ว่าแล้วก็จำเอาเข้าไปปล่อยให้น้องโจ้คอยอยู่นอกรั้ว ข้างหนุ่มโจ้รออยู่ครึ่งชั่วโมง พี่ชายก็ไม่ยอมออกมาแดดก็ร้อนเลย คิดว่าขอเข้าไปหลบแดดที่ชายคาบ้านคงไม่เป็นไร คิดแล้วก็ล็อกมอเตอร์ไซค์พลางเดินมุ่งตรงไปที่ตึกเพียงแค่หนุ่มโจ้เดินผ่านประตูรั้วเหล็กเข้าไปเท่านั้น เขาก็ต้องตกใจชะงักอยู่กับที่เมื่อได้ยินเสียงวัตถุบางอย่างแตกดัง เปรีย เสียงนั้นอยู่ใกล้เหลือเกินโจ้จึงก้มลงมองหารอบๆเท้าด้วย เข้าใจว่าคงเหยียบเศษอะไร แต่ก็ไม่พบครู่เดียว ก็เกิดเอะใจจึงล้วงสร้อยคอออกมาดู ปรากฏว่าพลาสติกที่เลี่ยมเหรียญหลวงปู่ทิมเกิดการระเบิด ย่อยๆจนพลาสติกแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เฉพาะตรงด้านหน้าที่เป็นรูปท่านเท่านั้น ที่คงสภาพเดิม น่าอัศจรรย์จริงๆ โจ้ยืนงง คิดไม่ตกอยู่กับที่เป็นนานสองนาน เมื่อพอจะเข้าใจได้ลางๆก็เพ่นพรวดออกมายืนข้างมอเตอร์ไซค์พอพี่ชายตัวดีเดินตัวลอยกลับมา ก็ฉาเสียยกใหญ่ คาดคั้นว่าที่เข้าไปไม่ใช่บ้านเพื่อนใช่ไหม พี่ก็โวยวายว่ารู้ยังไงอย่ามามั่วโจ้จึงงัดพระออกมาให้ดู เลยเงียบไปอีกคน แล้วสารภาพเสียงอ่อย เออ นั่น ซ่อง จากนั้นก็ตรงมาหาผมสองคนนั่นเลย ได้ฟังเทศเสีย3 ชั่วโมงรวดก็ผมเสียดายของผมนี่นา ผมเก็บเหรียญนั้นไว้ถึง3 ปี เพื่อเป็นตัวอย่างบอกเล่าให้เพื่อนๆฟัง จนพระหลวงปู่หายาก เข้าคุณป๊อป เจ้าของร้านข้าวมันไก่โอเชียน จึงมาออดอ้อนขอเอาไป ไม่อย่างนั้น ผมจะมีรูปเหรียญทั้งพลาสติกเดิมมาให้ชม เห็นไหมเรื่อง มาตุคาม กับพระเข้ากันได้เมื่อไรกรณีหนุ่มจู้ถือว่า โชคดีที่หลวงปู่ทิม ท่านเมตตา แสดง ให้รู้ว่าอาตมาไม่อยู่ด้วยละ แต่กรณีท่านเจ้าคุณนอนท่านไปแบบเงียบๆคนแขวนเลยไม่ทันระวังตัวอันตรายจริงๆ พูดเรื่องนี้มีอีกเยอะเพื่อนบางคนแขวนเหรียญหลวงปู่แช่ม วัดฉลองจังหวัดภูเก็ต เข้าสถานบริการกลับออกมาเหลือแต่ตลับ เหรียญข้างในหายจ้อยสร้อยก็อยู่กับคอ ตลับก็ไม่ได้เปิดพระไปได้อย่างไร อีกคนใส่ตะกรุดหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ เกิดหักโป้งเป็นสองท่อนทันที ที่ใต้ชั้นสองของที่อย่างว่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ เดี๋ยวจะเหมือนเพื่อน ผมที่เอาอนาคตมาดับ เพราะความดื้อรั้นของตัวเอง ด้วยข้อห้ามสากลทั้งหมดนั้นใช่ว่า ผมจะบัญญัติขึ้นมาเองเสียเมื่อไหร่ ผมก็ถามไถ่เอาจากครูบาอาจารย์เสียทั้งนั้นแหละครับ ทุกองค์บอกเหมือนกันเดีย ผมก็ไม่กล้าดื้อกับท่านดอก เพราะยังเสกเองไม่เป็น ทั้งหลายทั้งปวงที่เล่ามานั้น เป็นเรื่องของข้อห้ามสากล ทีนี้ก็เป็นเรื่องของข้อห้ามเฉพาะ บ้างละข้อห้ามเฉพาะ คือพระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังประดา มีที่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ แต่ละสำนักจะบัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามอย่างนั้นอย่างนี้ หากว่าไม่ยอมทำตามผลนะหรือ เสื่อมสนิท ใครที่ใส่พระฟังไว้นะครับ อย่าหาทำเด็ดขาด
ขอบคุณครับ
สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ